วันนี้ผมจะมาพูดถึงการอัปเดต patch ใหม่ของ Honkai Impact Third เวอร์ชัน เจ็ดจุดหก ครับ หัวข้อก็มีตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวแพร่ให้ฟังก่อน ส่วนใครจะไปดูหัวข้อไหน คุณสามารถ skip ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามีใส่ timestamp ไว้ให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องแรกก็จะมีเรื่องของชุดสูทใหม่ระดับ S Rank นะครับของสงช่วยนะชุดนี้บอกเลยว่าถ้าใครเล่น Honkai Impact แล้ว แล้วก็ไปเล่น Honkai Star Rail ด้วย มีความคุ้นเคยแน่ๆครับลายดูคล้ายซะเหลือเกิน แล้วจะมี Astro Ops ระดับ S Rank ตัวใหม่อย่างเซราเฟียมด้วยนะครับ เป็น support ประเภทกายภาพนะ แล้วก็มีกิจกรรม Mini Spending Event มีกิจกรรม Login เจ็ด วัน แล้วก็จะมีการแจกกล่องเลือกปานประจำตัวของสงช่วยครับหนึ่งกล่องนะ แจกแค่หนึ่งกล่องแล้วก็เพชรอีกแบบจมูจะมีครับแต่แล้วมันก็ประหยัดคุณไง คุณเปิดให้ได้ สองชิ้นคุณไปเปิดอีกอันหนึ่งก็จบแล้ว แล้วก็จะมีเนื้อเรื่องปิดบทของออกเซียกับหลานชิวด้วยนะครับ จะเป็นบทที่ สาม สลับฉากเงาอรุณสั่งฝันครับ อันนี้ boss fight ผม spoil เลย ดีมาก มีกิจกรรมที่สามารถเคลียร์สรรพสิ่งลวงตา Quest Open World แล้วก็แบบทดสอบรายสัปดาห์ทันที โดยการใช้ตั๋วจากกิจกรรมแทน แจกบัตรกดตู้ตัวละคร ห้า ใบ แต่นี่มีระยะเวลาจำกัดนะครับ แล้วก็จะมีตู้สำหรับผู้เล่นหวนคืนก็คือตู้เอลิเซียครับ เป็นร่าง Herrscher of Human นะ แล้วก็อุปกรณ์ครับ ส่วนหน้า skin ใหม่ก็จะมีของเกรซิโอเป็นโกคุโดบัชสโตรกครับ แลกได้จาก Mini Spending Event ครับ โดยใช้เหรียญผมได้มาให้แล้วครับ สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญ มี Prometheus Terminal แปด Frizzy Lay skin นี้เป็น skin แจกฟรีในอีเวนต์นะครับ แลกได้เลยในร้านค้ากิจกรรมครับ เรื่องต่อไปก็คือตัว gameplay จะเป็นชุดสูทใหม่ของสงเช่ S Rank นะครับ Battle Suit ประเภทละอองดาวนะครับ แล้วก็เป็นความเสียหายกายภาพ บอกก่อนนะครับ กาชา only นะครับ แต่ว่าการันตีครับ ไม่มีหลุด rate ครับ ไม่แพงครับ เป็นร่าง Playable ของสงเช่นะครับ หรือว่าชื่อจริงก็เรียกน้องว่าเมเรียได้เลยครับ ก่อนหน้านี้ต้องเล่นเป็นแค่ Astro Orb ก่อน ตอนนี้อัปเกรดชุดมาสวยขึ้นแล้วก็เอามาเล่นได้แล้วครับ แต่บอกก่อนนะครับตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครประเภทที่ต้องใช้เวลาในสนามค่อนข้างนานนะครับ แบบเดียวกับเทเลมาแล้วก็แลนเทิร์นเลยครับ มีการสลับตัวเล่นบ้างครับเพื่อเก็บวงแหวนดารา และถึงเวลาพอเปิดวงแหวนดาราเนี่ยก็เอามาทำ damage คนเดียว ถ้าใครชอบดูน้องรำบ่อยๆ ตอบโจทย์คอดคอดส่วนวิธีการเล่นนะครับอธิบายให้แบบคร่าวๆนะครับส่วนใครที่มีแบบ expert กว่านี้เนี่ยสามารถพิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยครับและเดี๋ยวจะเอาคอมเมนต์คุณไปปักหมุดพร้อมเครดิตให้ขอบคุณเพื่อนๆใน community มากครับ combo นะครับเราจะเริ่มจาก combo ที่เป็นก่อนเปิดวงแหวนดาราก่อนนะครับคือการเก็บ stack ให้ครบกด skill อาวุธกดชาร์จโจมตี แล้วก็กด ultimate ครับส่วน combo ตอนที่เปิดวงแหวนดาราแล้วนะครับหลังจากใช้เปิดโหมดวงแหวนดาราแล้วเนี่ยเราจะกด คิว ที อี ของเพื่อนขึ้นมา หนึ่ง ตัว เพื่อสร้าง stack หก อัน กด skill อาวุธอีก หนึ่ง ครั้ง กดชาร์จโจมตี ตีธรรมดา สาม ครั้ง กด skill อาวุธ หก ครั้ง คิว ที อี ของเพื่อนอีก หนึ่ง คน กดชาร์จโจมตี กด skill อาวุธอีก หนึ่ง ครั้ง กดชาร์จโจมตี แล้วก็ปิดด้วย ultimate ครับ บอกแล้วว่า take feel นาน จริงๆเมื่อกี้ก็ slow ให้ดูพร้อมเสียงแล้วว่าอะไรคือ action อะไรนะครับถ้ายังไม่เข้าใจก็ลองไปฝึกเล่นใน combo ห้องทดลองดูนะครับทางเกมมีสอนเล่นอยู่แล้วคือจริงๆผมก็กด พี พี สักถูกเหมือนกันนั่นแหละครับคุณส่วน combo ที่บอกไปนะครับย้ำอีกทีหนึ่งมันเป็นแค่ basic combo นะครับในการเล่นจริงเนี่ยมอนเอยบอสเอยในการเล่นมันไม่เหมือนกันฮะเรื่องของการ rotation ตัวละครเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนกันทุกครั้งที่เล่นหรอกครับแต่เอาแบบว่าฝึกไว้ก่อนจังหวะจะได้ใช้จะได้ใช้แบบเบิ่มๆครับส่วนแอนิเมชันเปิดวงแหวนดารากับแอนิเมชันปิดเนี่ยผมบอกเลยครับชอบทุกคนแหละต่อไปคือตัว Assault Orb ตัวใหม่อย่างน้องเซราเฟียมครับอันนี้จะเป็น Assault Orb support กายภาพก็เอามาซับสองเช่นั่นแหละครับที่สามารถซับธาตุได้ด้วยตั้งแต่ rank S ครับถือเป็น Assault Orb ตัวหนึ่งที่น่าเปิดเลยครับตัว skill คร่าวๆของน้องก็คือสามารถเพิ่มความแรง critical ให้กับทีมและพอเปิดวงแหวนดาราแล้วเนี่ยจะเพิ่มความเสียหายทั้งหมดทั้งกายภาพและก็ธาตุครับและยังสามารถเพิ่มความแรง cri ให้กับทีมและมี skill ในการเปลี่ยนค่าความแรง cri ไปเป็นเพิ่มอัตรา cri ให้กับทีมจนกว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกตียังไง cri ก็ร้อยเจริญพรเตือนไว้ก่อนนะครับเกมนี้มีเฉพาะ damage กายภาพที่สามารถติด cri ได้นะครับการโจมตีธาตุมัน cri ไม่ได้นะครับเผื่อว่าคุณเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนผมเรื่องต่อมาก็จะเป็นเรื่องของเนื้อหาในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยแกนหลักของเรื่องราวทั้งหมดจะหมุนรอบธีมครับก็คือการหลอกลวงคือการหลอกลวงแม้กระทั่งเทพเจ้าครับส่วนการพูดถึงเนื้อหา recap ต่อจากนี้เนี่ยผมเตือนก่อนนะครับเป็นการ spoil เนื้อเรื่องถ้าคุณไม่ประสงค์จะฟังกด skip ไปได้เลยครับมาครับ recap เนื้อเรื่องกันสักเล็กน้อยก่อนนะครับตัวสิ่งประดิษฐ์ของหนึ่งในเจ็ดวิถีแห่งหลางฉิวอาหิตาวิถีแห่งเครื่องมือได้ถูกเฉลยออกมาว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดมาจากเงาครับเป็นภัยพิบัติชนิดหนึ่งโดยมีความพิเศษกว่าเงาตัวอื่นเพราะว่ามันสามารถสนทนาในภาษาที่ตัวละครอื่นสามารถเข้าใจได้สามารถโอนจิตของตัวเองไปที่ตัวปีศาจเงาตนอื่นได้เมื่อถูกสังหารยังเป็นแหล่งศูนย์รวมของเงาทั้งหมดในหลางฉิวนั่นก็คือ Perception ครับโดยแผนของ Perception คือการปกครองเมืองแห่งหลางฉิวด้วยพลังของตัวเองครับโดยการทำลาย Perception เนี่ยตัวตนนั้นจะต้องถูกสร้างรูปลักษณ์ให้ได้เสียก่อนนะครับเนื่องจากเป็นภัยพิบัติที่ไร้รูปร่างฉะนั้นฆ่าไม่ตายเพราะว่าพอมันตายหรือมันถูกทำลายมันก็โอนจิตของมันไปยังปีศาจเงาตัวอื่นเลยทำให้แมมไม่ตายสักทีอมตะในทางใดทางหนึ่งครับฉะนั้นวิธีการกำจัดเงาทั้งหมดคือการใช้พลังของวิถีในการรวบรวมเงาทั้งหมดในหลังฉิวมาอยู่ในจุดเดียวกันให้กลายเป็นเจตจำนงแห่งเงาที่มีอำนาจในการควบคุมเงาทั้งหมดและพอเจตจำนงแห่งเงาถูกทำลายไปเงา everything จริงการเบลทั้งหมดก็จะแหลกไปด้วยเช่นเดียวกันครับพวกเราวิถีไปจีสงช่วยเทเลมาเซราเฟียมก็เลยทำพิธีสร้างตนในการสร้างรูปลักษณ์ให้กับ Perception ก่อนที่จะถอยไปตั้งหลักที่หลังฉิวโดยมีดูวนิกสุนัขคู่หูของลิโทสวิถีแห่งการสละชีพช่วยซื้อเวลาให้ครับถึงแม้ว่าสุดท้ายจะพ่ายแพ้ให้กับ Perception และก็เดินสู่พลังเงาจนกลายเป็นหมาธรรมดาก็ตามคือคุณต้องเข้าใจครับทุกการต่อสู้จะมีการสูญเสียและเสียสละเสมอส่วนเรื่องของตัว boss fight ครับบอสตัวล่าสุดในเนื้อเรื่องเนี่ยจะเป็นตัว Perception นั่นแหละครับเป็นเจตจำนงแห่งเงาที่มีสติปัญญาและก็แข็งแกร่งมากๆในเนื้อเรื่องเนี่ยตัวบอสจะใช้รูปลักษณ์ของสงเชวเพราะว่าตู้กาชาเป็นสงเชวคุณจะได้มาเปิดกาชาซ้ำอีกหนึ่งทีเพราะว่าคุณโดนตกยังไงล่ะคือจริงๆดูมันก็สันนิษฐานเอาว่าเป็นสงเชวแหละครับเพราะว่า Perception อยู่กับสงเชวมาแบบโค ตรนาน ตัว gameplay ของบอสตัวนี้นะครับก็จะมี moveset ที่เยอะนะครับสนุกมากนะครับใน phase แรกเนี่ยเราจะเล่นเป็น Senadina Helia แล้วก็ Coralie ครับจากนั้นเนื้อเรื่องก็จะให้เราเล่นเป็น Lantern ซึ่ง moveset หลักๆของบอสก็จะอยู่ในตอนช่วงที่เราเล่นเป็น Lantern นั่นแหละครับบอสตัวนี้ใช้การโจมตีในรูปแบบของเงาเป็นส่วนใหญ่นะครับตามคอนเซปต์ของเนื้อเรื่องเลยที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับภัยพิบัติเงาจะมีทั้งการสร้างพื้นน้ำไม่สังเกตการโจมตีที่พื้นเงาแทนสร้างฉากมาหลบแล้วก็ลอบโจมตีผ่านเงาในฉากหรือปล่อยเงามาตีทางพื้นเป็นไงแค่พูดไปสามอย่างก็สนุกแล้วใช่ไหมล่ะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าโอ้พี่มัน easy เกินไปไปลองโหมด challenge เลยคนสามารถปรับเป็นโหมดยากได้นะครับบอสเนื้อเรื่องเกมนี้ปรับระดับความยากได้ครับแต่สำหรับคนที่เป็นเทพๆอยู่แล้วมันก็คงไม่กระนาเบอร์พวกคุณอยู่แล้วนะพอคุณต่อสู้เสร็จก็จะมีแอนิเมชันให้ดูครับเป็นการปิดฉากเนื้อเรื่องสามบทแรกของ Honkai Impact Third Part สองเป็นการต่อสู้ระหว่าง Songque กับ Perception ก็งานดีครับทุกคนรู้อยู่แล้วครับเกมนี้งานดีตลอดครับประมาณสี่นาทีครับผมก็โดนตกมาจากนี่แหละเมื่อไหร่จะทำเมะส่วนเนื้อเรื่องของ เจ็ดจุดหก นะครับจะเป็นเนื้อเรื่องบทสลับฉากก่อนจะปูเข้าสู่บทใหม่ข้างหน้าครับซึ่งเหตุการณ์ทุกอย่างก็จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราตบตีกับ Perception ไปแล้วครับและก่อนจบขออนุญาต tie-in โฆษณาครับ HoYoFest ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เตรียมพบกับเทศกาล HoYoverse สุดยิ่งใหญ่ประจำปี HoYoFest สองพันยี่สิบสี่ ครับงวดนี้มาจัดให้ที่ไทยเลยนะ HoYoFest นะก่อนหน้านี้แล้วนั่งดูนั่งซึมว่าเมื่อไหร่จะจัดไทยตอนนี้จัดแล้วนะมีทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับสามารถมาที่งานได้เลยตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมถึงสิบแปดสิงหาคมครับงานเริ่มตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มทุกวันที่ บี บี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้านะครับผมก็ไปคุณสามารถมาเจอผมได้ผมจะไปวันที่แปดถึงสิบสองสิงหาคมครับแล้วก็ไปทีวันที่สิบแปดถ้าคุณมาวันพวกนั้นคุณเจอผมแน่ๆส่วนอยากรู้ว่าผมจะไปกี่โมงเดี๋ยวผมอัปเดตตารางให้ว่าผมจะไปวันไหนกี่โมงนะคุณนะผมเข้าใจคุณผมเข้าใจเพราะว่าคุณมาจากต่างจังหวัดด้วยและแจกโค้ดในตอนช่วงท้ายครับสำหรับคนที่อยากลอง test ตัวละครสงช่วยเนี่ยคุณใส่โค้ด Shadow Show เพื่อรับการ์ดทดลองชุดสูทระดับ S ของน้องได้เลยครับและก็จะได้ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด Asterite ด้วยครับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนช่วงนี้มากสุดท้ายได้เห็นว่าคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ
うちがいるから怖くないよ。気をつけて、小弱お姉ちゃん。さあ、影の漫談、さあさあお立ち会い。これで幕切れだよ。上がり。